สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 31 พฤษภาคม 2564 เราก็กลับมาติดตามอัปเดตราคาค่าเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ใครที่ รับชมอยู่นะครับอาจจะเคยรับชมกันแล้วหรือเพิ่งเคยมารับชมกันก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับแล้วใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายค่าเงินก็สามารถแอด Line แอดที่อยู่บนล่างหน้าจอนี้นะครับ เพื่อเปิดบัญชีสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าหน้าที่ได้นะครับหรือแอดไลน์แอดมาแล้วนะครับที่ Rich Menu นะครับจะมี เมนูให้สมัครอยู่นะครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีได้ทันทีด้วยเช่นกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์สำหรับวันนี้กันดีกว่านะครับวันนี้ก็เช่นเคยครับ6สกุลหลักที่เราติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ EU GU AU UCAD UJ แล้วก็ GJ นะครับ มาเริ่มกันที่ EU กันนะครับมาเริ่มกันที่ EU กันว่า แนวโน้มทิศทางเป็นยังไงบ้างจากที่รายสัปดาห์นะครับที่เราได้วิเคราะห์กันไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูบทวิเคราะห์รายสัปดาห์ก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะมาอัปเดตแผนการเทรดในรายวันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในภาพของ Day ที่เรามองอยู่เนี่ยเรามองว่าราคาให้ราคาลุ้นให้ราคายืนเหนือบริเวณนี้ขึ้นมาครับ นะ ยืนเหนือเส้นตัวนี้ขึ้นมาให้ได้ ถ้ายืนได้ยังให้น้ำหนักแนวโน้ม ไปในทางขาขึ้นอยู่ นะครับซึ่งตอนนี้แนวโน้มนะครับแนวโน้มคือ ต่อให้สมมติรอให้ราคาลงมาก็ยังมองว่าแนวโน้มขาขึ้นแต่ว่าอาจจะมีการพักตัวอยู่แต่ตอนนี้ครับในการเทรดรายวันเทรดย่อยออกมาเนี่ยเราก็ลุ้นว่าให้ราคายืนเหนือแล้วก็ขึ้นไปเลยนะครับไม่ต้องลงมาแล้วถ้าลงมาก็พักอีกครับ พักอีกรอบนึงนี่ก็ใช้เวลาอีกก็ต้องเป็นร่วมเดือนละครับนะถ้าเกิดพักอีกนะ งั้นลุ้นให้ราคายืนเหนือแล้วก็ไปเลยนะครับ ก็ อย่างที่เห็นครับเมื่อวันศุกร์ถ้าเกิดใครได้ติดตามเทรดกับข่าวมาอยู่บ้างนะครับเมื่อวันศุกร์หลังจากประกาศตัวเลขครับ US แข็งครับแต่หลังจากนั้น 2-3 ชั่วโมง ผ่านไปนะครับราคาก็ถูกซื้อกลับมาจนหมดนะครับซื้อกลับมาจนหมดเลยเทียบกับราคาเดิมได้เลย นะครับก็ยังเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับขาบายนะครับก็ยังเน้นให้ ไปในทางทิศทางบวกอยู่แต่ในจังหวะของ4ชั่วโมงนะครับ กับชั่วโมงยังไม่มีสัญญาณการเข้านะครับเพราะราคาเนี่ยจะเห็นว่าราคาพักลงมาถูกไหมครับเพราะนั้น4ชั่วโมงต้องราคาตั้งฐานรอราคาตั้งฐานก่อนนะครับรอให้มีการอัพเบรกขึ้นมานะครับตั้งฐานใหม่แล้วก็กลับตัวกลับมาแบบนี้นะครับในชั่วโมงก็เช่นกันครับยังไม่เกิดการกลับตัวที่ชัดเจนเกิดขึ้น ราคายกขึ้นมาครับพักแล้วก็ติดครับนะเพราะฉะนั้นในเกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้นถ้าเกิดราคาพลิกลงมาเนี่ยอันนี้ก็ น่ากังวลได้เหมือนกันนะครับสำหรับภาพย่อยอาจจะลงมา test ด้านล่างกันเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะลงมา low เดิมก็ยังเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าราคาในกรอบแคบๆตรงนี้นะครับถ้าราคาพลิกกลับลงมาเนี่ยคาดว่าจะลงมาที่รับ low ของเมื่อวันศุกร์กันเลยนะครับอันนี้ต้องติดตามกันด้วยนะครับ นะเพราะนั้น ชั่วโมง4ชั่วโมงยังไม่มีสัญญาณนะครับแต่ว่าจังหวะในการเข้าที่น่าสนใจคือจังหวะของ follow ใน trend day นะครับ trend day ก็ buy ตรงนี้ SL ก็คือ low เมื่อวันศุกร์นะครับ SL ออกมานะครับคาดหวังอะไรครับคาดหวังคือ กรอบแนวต้านด้านบนนะครับ คือเรามองที่เรามองติดตามกันไว้เนี่ย 1.238 อันนี้คือต้าน หลักที่เรามองไว้นะครับ เนาะแต่ว่าราคาดีดขึ้นมาครับประมาณสัก 1.23 เราขายออกไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวชะลอต้องรอดูว่าราคาจะมาในพฤติกรรมไหนอีกทีหนึ่งนะครับเพราะนั้นนี่คือภาพของ day ที่ลุ้นให้สำหรับคนที่จังหวะเล่นในแต่ละวันเนี่ยได้มีโอกาสได้หาสร้างจังหวะในการเทรดกันนะครับนะมากันที่ GU ครับ GU ราคาทดสอบต้านอยู่นะครับก็ค่อนข้างจะ sideway อยู่บริเวณนี้พอสมควรนะครับแต่ว่าลุ้นครับคือเราก็ยังลุ้นให้ราคาดันแล้วก็ยืนเหนือบริเวณเทรนตัวนี้ให้ได้นะครับถ้ายืนเหนือราคาก็ขึ้นมาด้านบนครับเป้าหมายของ GU เรามองไว้ 1.43 อันนี้ภาพไกลๆนิดนึงนะครับ 1.43 ก็ไม่ไกลมากแล้วแหละจากจุดนี้ไปก็อีกราวๆสัก 1,200 จุด ก็ราวๆอีกสัก 1,000 จุดถ้วนๆกลมๆประมาณนี้นะครับ 1.43 เป็นเป้าของ GU ที่มองกันไว้นะครับแต่ว่าตอนนี้ราคาเริ่มติดครับบริเวณนี้จะสังเกตว่า ภาพของ 4 ชั่วโมงเนี่ยเริ่มขึ้นไม่ได้ละเริ่มขึ้นไม่ได้นะครับเพราะนั้นถ้ายังไซด์เวย์อยู่ในกรอบนี้ราคามีโอกาสพักลงมาที่แนวรับนะครับถ้าขึ้นไปไม่ได้แต่ถามว่าแนะนำ sell ไหมคือเนื่องจากกรณีที่ GU เนี่ยแนวโน้มทิศทางไปในทิศทางบวกเป็นแนวโน้มทิศทางขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่แนะนำให้เปิด position ที่สวนทางกับตลาดหรือเปิด position sell อันนี้ไม่แนะนำนะครับแต่ว่าเน้นว่ามารอรับด้านล่างดีกว่านะครับถ้าเกิดราคาลงมาด้านล่างนะครับเปิด position buy แบบนี้จะดีกว่านะครับแล้วก็เล่นในกรอบไปก่อนเราจะเห็นว่าราคาทำกรอบอยู่เพราะฉะนั้นราคาเมื่อลงมาที่รับด้านล่างนะครับเปิด position buy มาแล้ว ราคาเด้งขึ้นมาสักเอาราวๆสัก 70% แล้วกันหรือ 80% นะครับ ของกรอบราคาก็ขายทำกำไรออกมาก่อนนะครับขายทั้งหมดเลย นะครับ แล้วก็ไว้ราคาหลุดยืนจริงๆแล้วค่อยว่ากันใหม่สำหรับขาบายนะครับ นะก็รอย่อแล้วบายสำหรับ GU นะครับ ในภาพของ day เนี่ยครับคือก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ภาพรวมนะครับจะเห็นว่าภาพรวมของมันเนี่ย เป็นในทิศทางขาขึ้น เนาะเพราะฉะนั้นราคามันก็ขึ้นมาได้ช่วงหนึ่งละระยะหนึ่งละต้องรอดูว่าการพักฐานของมัน จะเป็นยังไง นะครับ อาจจะมีการพักฐานแถวนี้หรือคือจริงๆถ้าให้ดีควรจะหลุดไฮไปก่อน นะครับอันนี้พักลึกไปหน่อยนะครับพักลึกไปหน่อยเพราะฉะนั้น ราคาพอพักลึกๆมันอาจจะไถขึ้นมาแบบนี้ครับเห็นไหม ค่อยๆไถขึ้นค่อยๆไถขึ้นค่อยๆซึมทำไฮไปเรื่อยๆนะครับอาจจะเป็นลักษณะของการ sideway up เกิดขึ้นได้นะครับก็ในการวิเคราะห์ของเราจะเน้นไปในทางแนวโน้มนะครับเมื่อแนวโน้มเป็นขาขึ้นเราก็ยังมองไปในทิศทางบวกอยู่ นะครับจนกระทั่งมันกลับลงมาเป็น short position เกิดมาเป็น sell แล้วก็เราก็ต้องมองกันยาวๆต่อไปว่ามันอาจจะเป็นรอบปีเลยครับนะเพราะนั้นมันอาจจะเป็นรอบปีเพราะนั้นก็ต้องมองกันยาวๆอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ยังให้น้ำหนักไปในทิศทาง buy นะครับ AU ครับ AU ก็ยังอยู่ในแนวโน้มทิศทางที่เป็นขาขึ้นที่มองเอาไว้นะครับรับสุดท้ายอยู่บริเวณนี้ครับคือถ้าเกิดราคาหลุดบริเวณนี้ลงมานี่คือทุกอย่างจบสำหรับหน้า buy ละนะครับ นะก็รับสุดท้ายอยู่บริเวณนี้อ่ะจุดนี้บริเวณนี้นะครับ ภาพของ day เริ่มสะสมเก็บเข้ามาได้บางส่วนเล่นอาจจะเล่นตรงนี้ไม้หนึ่งครับแล้วก็ SL ตรงนี้ออกถ้าราคาหลุดก็ SL ออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามารับอีกทีหนึ่ง บริเวณนี้ครับนะ พอมารับอีกทีหนึ่งบริเวณนี้แล้วก็หลุดบริเวณนี้ SL ออกเช่นเดียวกันนะครับ ก็แบ่งให้เป็น2ระยะแล้วกันนะครับ เล่นก็เล่นตามแนวโน้มไปนะครับอันนี้เป็นภาพของ day ภาพ4ชั่วโมงครับราคา sideway กันมาตั้งแต่นู่นละครับตั้งแต่กลางเมษาแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ้นสุดพฤษภาแล้วเดือนครึ่งเต็มๆนะครับที่ราคา sideway อยู่ในกรอบนะ ไม่ไปไหนนะครับล่าสุดลงมาครับลงมากับข่าวเมื่อวันศุกร์ แล้วก็ถูกแรงซื้อกลับมาด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นคาดว่าราคาอาจจะยัง sideway กลับมาในกรอบนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครได้ติดตามอยู่นะครับเห็นกรอบราคานี้ก็จังหวะเหมือนเดิมครับ buy ด้านล่างนะครับที่เหมือนที่เราให้กันในปกตินะครับแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับสัก 7-80% ของกรอบนะครับก็ขายทำกำไรออกมา 100% เลยนะครับแล้วก็ ค่อยว่ากันใหม่นะครับรอย่อมาค่อยว่ากันใหม่นะอันนี้ก็จะเป็น AU กรอบก็เช่นเดียวกันใน day ขออภัยครับในชั่วโมงนะครับใช้กรอบเดียวกันไปก่อน นะครับ นะ UCAD ครับมาที่ UCAD เนี่ย เจอรับ week อันนี้คือรับ week ครับ นะเส้นนี้คือรับ week ก็ลงมาติดครับติดอยู่ตั้งแต่ ต้นเดือนละครับนะ เดือนนี้ทั้งเดือนราคาติดอยู่ตรงนี้คาดว่าจะเกิดเป็นสัญญาณ doji ใน time frame month นะครับเป็น doji ใน time frame month เพราะฉะนั้นราคาก็ยัง sideway อยู่ตรงนี้นะครับไม่แนะนำให้เทรด จริงๆเราหยุดแนะนำให้เทรดคือไม่แนะนำให้เทรดตั้งแต่บริเวณนี้นะครับลงมาเนี่ยใกล้ๆเราเลิกเทรดกันไปละสำหรับ UCAD นะครับเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าอาการจะเป็นยังไงนะครับใครอยากรู้ข้อมูลเชิงลึกสำหรับ UCAD ก็ไปดูวิดีโอหลายสัปดาห์ของเรา นะครับ เพราะว่าในรายสัปดาห์เราจะมองภาพใหญ่กันไว้ให้นะครับเพื่อที่จะวางแผนเทรด แล้วก็เอามาวิเคราะห์เทรดกันในรายวันอีกทีหนึ่งนะครับ UJ แนวโน้มทิศทางยังเป็นขาขึ้นครับนะคาดว่าจะอย่างน้อยๆครับทดสอบ high คิดว่าจะยังมาได้นะครับทดสอบ high ที่ 110.9 นะครับ ยังคิดว่ายังมาได้อยู่นะครับ นะบริเวณนี้เป็นอย่างน้อยนะครับแต่ว่าด้วยแนวโน้มใหญ่ที่ยังเป็นขาขึ้นคิดว่าจะยังขึ้นไปได้เรื่อยๆครับ นะขึ้นไปได้เรื่อยๆก็ลองไปมองเนี่ยครับ เอาวีคนะครับพูดไว้ในบทวิเคราะห์สัปดาห์แล้วก็ลองไปติดตามในบทสัปดาห์กันด้วย นะครับ ตรงนี้ก็หาจังหวะสะสมบายครับนะราคาย่อมาก็หาจังหวะเดี๋ยวราคาตั้งฐานครับสมมติชั่วโมงตอนนี้ถ้าเกิดว่าชั่วโมงตั้งฐานตรงนี้นะครับ สมมติชั่วโมงตั้งฐานตรงนี้แล้วขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะได้ฐาน ได้ฐานตรงนี้ก็เป็นจังหวะบายครับแล้วก็ใช้เส้นตัวนี้ครับ ในการ follow ออกก็ออกด้วยตัวนี้นะครับ กระชากขึ้นเก็บ ย่อมาบายเพิ่มกระชากขึ้นเก็บนะครับใช้เป็นลักษณะนี้ไปเรื่อยๆสำหรับ UJ นะครับ ในจังหวะของ day ของ4ชั่วโมงเราเล่นกันไปแล้วนะครับของ day กับ4ชั่วโมง day กับ 4H เราเล่นกันบริเวณนี้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องรอย่อก่อนพักฐานก่อน นะครับ กระชากขึ้นมาไล่ follow ตามแนวโน้มกันได้นะครับอันนี้ต้องขออภัยว่าภาพนี้คือภาพของ4ชั่วโมงนะครับ ในจังหวะหนึ่งเราเล่นกันไปละนะครับเดี๋ยวรอดูว่าราคาตั้งฐานแถวนี้ครับขึ้นมา ก็เดี๋ยวค่อยหาจังหวะใช้เทรนด์แล้วก็เก็บเพิ่มกันอีกทีหนึ่งนะครับในชั่วโมงก็ใช้เทรนด์เดียวกันครับ ก็คือเทรนด์ตัวเดียวกันตัวนี้แหละนะครับก็คือใช้ทั้ง4ชั่วโมงแล้วก็ ใช้ทั้ง1ชั่วโมงแล้วก็4ชั่วโมงใช้ร่วมกันนะครับยืนบริเวณเส้นนี้ลงมาเจอสัญญาณกับตัว buy แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ความชันมีครับสำหรับ UJ นะเวลาวิ่งแล้วมันก็ไปแบบดื้อๆเลยไปชันๆไม่พักไม่สนไม่แคร์ใครทั้งสิ้นนะครับเช่นฝั่งนี้นะครับอันนี้คือภาพ day นะครับ นะอันนี้คือภาพ day เพราะฉะนั้น day วิ่งแบบนี้ในชั่วโมงใน4ชั่วโมงคุณจะเห็นเทรนด์อยู่นะครับมันจะวิ่งไปชันๆเหมือน ที่ผมวางให้เมื่อสักครู่ในตรงนี้นะครับอันนี้คือภาพชั่วโมงนะมันก็ไปวิ่งไปชันๆแบบนี้แหละครับนะแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับนะเพราะนั้นขอให้มันวิ่งครับมันวิ่งแล้วใช้เทรนด์ชั่วโมงนี้เก็บไปเรื่อยๆครับไม่ต้องไปกังวลว่าเอ้ยเจอต้านเจออะไร ตราบใดที่มันยังไม่หลุด หน้าที่คุณย่อมาคือ buy อย่างเดียวนะครับสำหรับ UJ นะ มากันที่ GJ GJ ก็เป็นอีกตัวที่พักเทรดอยู่นะครับเพราะว่าราคาเข้ามาใกล้แนวต้านระดับ week แล้วด้วยลักษณะคล้ายๆ UCAD นะครับในข้อมูลเชิงลึกของ GJ ก็สามารถติดตามได้ที่บทวิเคราะห์รายสัปดาห์ ก็สัญญาณรายวันยังไม่มีนะครับคือเป็นช่วงที่หยุดเทรดอยู่นะครับนะสำหรับบทวิเคราะห์ค่าเงินก็คงฝากไว้ประมาณนี้นะครับใครที่ ชอบสไตล์การวิเคราะห์ของเรายังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วย แล้วถ้าเกิดใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมการเทคนิคการวิเคราะห์อะไรต่างๆ สามารถ เข้าไปที่ แท็กด้านล่างนะครับ Goo Invest Knowledge นะครับ ก็จะเป็นลิงก์ไปที่ช่องความรู้ของเรานะครับ ก็สามารถที่จะไปศึกษาข้อมูลหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับ หรือ แอดไลน์แอดมาหาเราสามารถใครอยากมาเรียนกับเราก็ยินดีครับ เรามีคลาสสอนฟรีกันด้วยนะก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ ที่ไลน์แอดนะครับแอดก็อยู่บนหน้าจอด้านล่างแล้วนะครับ แล้วก็สนใจเปิดบัญชีหรือว่าเข้ากลุ่มเทรดกับเราก็ สอบถามที่เจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ อันนี้ต้องขออภัยว่าอาจจะต้องผ่านทาง LINE แอดมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะส่งลิงก์เข้าให้อีกทีหนึ่งนะครับ คือมันมีปัญหาตรงที่ว่าเคยเข้ากลุ่มแล้วก็มีสแปมกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น Line Open Chat อะไรต่างๆนะครับนะอันนี้ก็ต้องขออภัยในขั้นตอนที่อาจจะต้อง เข้าไปแจ้งเราสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็คงขอตัวลาไปเท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในบทวิเคราะห์ของวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้อาจจะได้เห็นภาพเดือนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องมาสรุปภาพเดือนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ นะครับ ขอบคุณครับ